สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนงรัก ญาติเสมอ ครูกศนตำบลดอนหัวร่อ สังกัดกศนอำเภอเมืองชลบุรี สำนักงานกศนจังหวัดชลบุรี วันนี้จะนำเสนอ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล ในหัวข้อ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ผ่านออนไลน์ สไตล์วิสัยทัศน์กศนเมืองชล เรามาดูแนวคิดในการจัดการเรียนรู้ในเรื่องนี้กันนะคะ แนวคิดในการจัดการเรียนรู้ในเรื่องนี้ สืบเนื่องมาจากท่านผอ.ไพรัตน์ เนื่องเกต ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกศนอำเภอเมืองชลบุรี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่านได้มีการประชุมบุคลากรสังกัดกศนอำเภอเมืองชลบุรี เพื่อกำหนดหาทิศทางและแนวทางในการดำเนินงาน และท่านได้กำหนดทิศทางการดำเนินงานไว้ดังนี้ หนึ่ง ปรัชญา คิดเป็น ทำเป็น เน้น ไอ ซี ที สอง วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาตลอดชีวิต ผูกมิตรกับเครือข่าย กระจายความรู้สู่ชุมชน ทุกที่ทุกเวลาด้วย ไอ ซี ที มีอาชีพและแข่งขันในประชาคมอาเซียนอย่างยั่งยืน สาม อัตลักษณ์ ก้าวไปในยุคดิจิทัล สี่ เอกลักษณ์ องค์กรออนไลน์ จากทิศทางและแนวทางการดำเนินงานดังกล่าว ทางกศนอำเภอเมืองชลบุรี ได้จัดทำประกาศคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักศึกษากศน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต้องมีความรู้ด้าน ไอ ซี ที และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ซึ่งนำไปสู่การจัดทำแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยยึดตามกรอบการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อ้างถึงหนังสือสำนักงานกศน ที่สท ศูนย์สองหนึ่งศูนย์จุดศูนย์สี่ ทับว สามเจ็ดแปดศูนย์ ลงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องกรอบการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ข้อ สอง วงเล็บ สองจุดเจ็ด กิจกรรมเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ วงเล็บ ไอ ซี ที และนำไปสู่แผนการปฏิบัติ โดยการจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตั้งแต่ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกหนึ่ง จนถึงภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสาม โครงการที่จัดขึ้นเราจัดในรูปแบบออนไซต์ เรามาดูโครงการแรกกันเลยนะคะ ภาพแรกเป็นโครงการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนด้าน ไอ ซี ที อันนี้เราจัดให้กับนักศึกษาทุกตำบล ภาพที่สอง โครงการวันวิชาการด้าน ไอ ซี ที ภาพที่สาม โครงการเสริมสร้างการเรียนรู้กับโซเชียลเน็ตเวิร์กของกศนอำเภอเมืองชลบุรี ภาพที่สี่ โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านผ่านออนไลน์ เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ ภาพที่ห้า โครงการสร้างสรรค์ว้าวว้าวว้าวก้าวไปในยุคดิจิทัล และภาพสุดท้าย โครงการการจัดการเรียนรู้ผ่านออนไลน์ให้กับนักศึกษากศน.
สำหรับในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขึ้นอีกระลอกหนึ่ง จังหวัดชลบุรีอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจึงไม่สามารถจัดตามปกติได้ ทางกศน.อำเภอเมืองชลบุรีจึงได้มีการประชุมบุคลากร โดยผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet ซึ่งในการประชุมได้มีการกำหนดการวางแผนและโครงการการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ รูปแบบออนไลน์ โดยยึดตามแนวทางการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อ้างถึงหนังสือสำนักงานกศน.ที่สทศูนย์สองหนึ่งศูนย์จุดศูนย์สี่ ทับวสองหกศูนย์เก้า ลงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องแนวทางการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สังกัดสำนักงานกศน.วงเล็บเพิ่มเติม สำหรับของดิฉันได้รับมอบหมายให้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การจัดการเรียนรู้ผ่านออนไลน์นักศึกษากศน.ซึ่งเราจัดจำนวน สอง รุ่น โดยจัดในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูวิธีการจัดการเรียนรู้ในโครงการของเรากันนะคะ ขั้นตอนแรกคือเราจะสร้างแบบฟอร์มการรับสมัครให้กับนักศึกษาโดยการส่งลิงก์ ไปให้ครู และครูก็จะส่งลิงก์ต่อไปให้กับนักศึกษาของตนเองในกลุ่มไลน์ อันนี้เราจะให้รับสมัครก่อนประมาณ ห้า วัน ขั้นตอนที่สอง เมื่อเราได้นักศึกษาครบตามจำนวนกลุ่มเป้าหมายของเรา เราก็จะปิดทำการรับสมัคร แล้วเราก็จะสร้างกลุ่มเฟซ มีเฉพาะนักศึกษาที่มีรายชื่อเข้าร่วมโครงการเท่านั้นที่จะเข้ามาในกลุ่มนี้ได้ และเราก็ส่งลิงก์นี้ไปให้ครู ครูก็จะส่งให้นักศึกษาอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนที่สาม เมื่อนักศึกษาจะเข้ามาร่วมในกลุ่มเฟซ ก็ต้องยืนยันตนเองโดยพิมพ์ชื่อ นามสกุล รหัสนักศึกษา กลุ่มอาจารย์ ผู้สอน เมื่อเราได้มาแล้วเราก็จะกดอนุมัติให้กับนักศึกษา ขั้นตอนที่สี่ เมื่อนักศึกษาเข้ามาอยู่กลุ่มเฟซครบตามจำนวน เราก็จะสร้างห้องเรียนอีกหนึ่งห้องเป็น Google Classroom เพื่อให้นักศึกษาได้เข้าไปส่งงานนะคะ และเราก็จะชี้แจงรายละเอียดแล้วก็กติกาในการเข้าร่วมโครงการของเรา เมื่อถึงวันอบรม เราจะสร้างห้องอบรมโดยใช้แอปพลิเคชัน Google Meet แล้วเราก็จะส่งลิงก์ห้องอบรมนี้ไปใส่ไว้ในกลุ่มเฟซก่อนทำการอบรมประมาณ สามสิบ นาที ให้นักศึกษาเข้ามาร่วมในห้องอบรมของเรา ขั้นตอนต่อไป ในขณะที่นักศึกษาเข้ามาแล้ว นักศึกษาจะต้องพิมพ์ชื่อ นามสกุล รหัสนักศึกษา ครูประจำกลุ่ม ในช่องแชทเพื่อเป็นการเช็คชื่อ เราก็จะมีทีมงานของเราคอยเช็คชื่อให้กับนักศึกษาตามรายชื่อที่สมัครมา เมื่อถึง เวลาอบรม วิทยากรของเราก็จะให้ความรู้ในเรื่องของการใช้ Google Meet เผื่อนักศึกษา อาจจะมีกลุ่มย่อยแล้วก็ไปอบรมกันเอาเองนะคะ เผื่อมีปรึกษาถามข้อสงสัยอะไรกันก็สามารถใช้โปรแกรมแอปพลิเคชัน Google Meet เนี้ยไปใช้ได้นะคะ แล้วก็ การเข้าห้องเรียน Google Classroom ในแอป M ชน แล้วก็การส่งงานใน Google Classroom ในระหว่างที่วิทยากรให้ความรู้นักศึกษามีข้อสงสัยเราก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ซักถามได้นะคะ เมื่อจบกระบวนการอบรมของเรา เราก็จะมอบหมายงาน โดยการให้งานทั้งหมด สี่ งานกับนักศึกษา ใบงานแรกก็คือนักศึกษาอัดคลิปแนะนำตนเอง บอกชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษาครูประจำกลุ่ม แล้วก็ความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมในโครงการในครั้งนี้ งานชิ้นที่สองก็คือให้นักศึกษาแคปหน้าจอในขณะอบรม โดยเห็นหน้าทั้งวิทยากรและก็หน้าตนเองจำนวนสองภาพ ส่วนงานชิ้นที่สามก็คือเราจะให้ทำแบบทดสอบออนไลน์ โดยเรามีเกณฑ์การผ่าน ถ้านักศึกษาผ่านเกณฑ์จะได้รับเกียรติบัตรในช่องทางเมลของนักศึกษาที่นักศึกษากรอกไว้ตั้งแต่ตอนเข้าทำแบบทดสอบ แล้วนำเกียรติบัตรนั้นไปกรอกระบบออนไลน์ในแอป M ชน ในหัวข้อบันทึกกิจกรรมกรตหรือกพช แล้วก็เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็แคปหน้าจอเก็บไว้นะคะ งานชิ้นที่สี่ก็คือใบงาน ใบงานเราจะทำเป็นแบบอัตนัย โดยเราจะให้โจทย์ นักศึกษาสามารถลอกโจทย์เขียนคำตอบลงในกระดาษ เอ สี่ หรือเอ่อบางคนก็อาจจะเอาไปพิมพ์ แต่ขั้นตอนก็คือต้องถ่ายรูปไว้ให้เรา ซึ่งงานทั้งสี่งานนี้เราจะให้เวลาทำในหนึ่งสัปดาห์ จากวันที่อบรมค่ะ อันนี้คือขั้นตอนวิธีการเรียนรู้นะคะ ทีนี้เรามาดูสื่อการเรียนรู้ของเรา สื่อก็จะมี YouTube PowerPoint ใบงาน แล้วก็แบบทดสอบออนไลน์หรือ Google Form นะคะ ส่วนของเรื่องการวัดผลประเมินผลเนี่ย อันดับแรกคือเราเช็คจากการเข้าอบรมใน Google Meet ในวันอบรมเรามีรายชื่อ เพราะนักศึกษาได้ทำการพิมพ์ชื่อไปแล้ว อันที่สองคือเราจะเข้าไปตรวจงานในห้องเรียนของเราคือ Google Classroom แหละค่ะ เราก็จะแบ่งงานเป็นงานชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองชิ้นที่สามชิ้นที่สี่ไว้ เพื่อที่ให้นักศึกษาไปส่งเป็นงานงานไป แล้วหลังจากนั้นเมื่อเราตรวจงานของนักศึกษาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำบันทึกขออนุมัติกบชเสนอต่อท่านผู้บริหารต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาดูคลิปที่นักศึกษาได้บอกถึงความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมโครงการ การจัดการเรียนรู้ผ่านออนไลน์ของนักศึกษากศน.ของเรานะคะ มาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนวพลวงษ์เจริญนะครับ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ระดับชั้นม.ปลาย อยู่กลุ่มอาจารย์พลาวุฒิชนพิทักษ์พงศ์ครับ ก็ความรู้สึกของผมนะครับ ก็รู้สึกดีครับที่อาจารย์มาให้ความรู้เกี่ยวกับ Google Meet แล้วก็โปรแกรม Zoom ครับทำให้เราได้ความรู้มากขึ้น แล้วก็เอาไปใช้ได้อย่างถูกต้องถูกวิธี แล้วก็อยากให้อาจารย์จัดกิจกรรมดีๆนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ผ่านออนไลน์สไตล์วิสัยทัศน์กศนเมืองชลของเรา หวังว่าพอจะเป็นแนวทางสำหรับการจัดกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์ ให้กับสถานศึกษาอื่นๆได้บ้าง และพบกันใหม่อีกหลากหลายกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์สไตล์วิสัยทัศน์กศนเมืองชลของเรา และรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ